ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีสั่งตรวจสอบโครงการทำถนนหลวงขุดดินในเขตป่าสงวน สปก.ตามที่สื่อโทรทัศน์ได้นำเสนอกรณีชาวบ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านผือ ร้องเรียนว่ามีการลักลอบขุดดินบริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำหนองแวง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ แล้วนำดินไปถมถนนเพื่อก่อสร้างไหลทาง สาย สองศูนย์เก้าเจ็ด บ้านนาคำไฮบ้านผือ ช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดหนองบัวลำพูกับจังหวัดอุดรธานี โดยอ้างโครงการรัฐ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้สั่งการในการประชุมศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดอุดรธานี ซึ่งจัดให้มีการประชุมทุกวันราชการเวลา แปดนาฬิกา มอบหมายศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา นายเวทินพุ่มอิน ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานี นายสามารถหมั่นนอก นายอำเภอบ้านผือและคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ สรุปผลการดำเนินการได้ดังนี้ พื้นที่ตรวจสอบอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขือน้ำท้องที่หมู่หนึ่ง บ้านหนองแวง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ซึ่งกรมชลประทานได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่เพื่อก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านหนองแวง ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีกำหนด สามสิบ ปี และอยู่ในเขตกำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน แต่สปก.ไม่มีแผนงานที่จะจัดสรรที่ดินทำกินให้ประชาชน เนื่องจากเป็นที่ดินมีภาระผูกพัน และไม่มีประชาชนถือครองพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว
เป็นพื้นที่อยู่ในเขต กำหนดเขตปฏิรูปที่ดิน ซึ่งสปก.ได้ประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยประกาศ เขตทั้งอำเภอ และมีการปรับปรุงแนวเขตใหม่ เอาเฉพาะพื้นที่ที่รับมอบมาก็คือปรับปรุงแนวเขตพระราชกฤษฎีกาใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ย กรมป่าไม้ได้มอบให้สปก.เมื่อปี สามสิบหก มติครม.เมื่อปี สามสิบเจ็ด นำมาไปรูปที่ดิน แต่การที่สปก.ประกาศเขตแล้วเนี่ยที่จะเอาที่ดินมาไปรูปที่ดินได้ มันก็มีเงื่อนไขอยู่ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นี่กรมป่าไม้กับสปก.ก็ได้ตกลงกัน เมื่อปี สามสิบแปด ว่า เจ็ดลักษณะที่ดินที่ไม่สมควรนำมาปฏิรูปที่ดินเนี่ย ก็อย่างเช่นเป็นที่ดินบริเวณตรงนี้ก็คือป่าสงวนเป็นเป็นสภาพป่า และมีสภาพลาดชันเหมือนเป็นลักษณะคือภูเขา และพื้นพื้นที่ที่ไม่มีราษฎรครอบครองทำกิน อย่างนี้เงื่อนไขตรงนี้สปก.ไม่สามารถที่จะเข้ามาดำเนินการปฏิรูปที่ดินได้นะครับ แล้วก็สปก.ก็ไม่ได้เข้ามารังวัดขอบเขตตรงนี้ ดังนั้นสภาพตรงนี้ก็ยังเป็น ป่าสงวนแห่งชาติอยู่นะครับ ส่วนที่บริเวณตรงนี้เนี่ย เป็นที่ที่ราษฎร หมู่บ้านใช้เป็น ที่ทำประปาหมู่บ้านใช่ไหมครับเห็นทางท่านรสจบอกว่าจนกรมชลประทาน ได้ขอใช้พื้นที่กับป่าไม้ใช่ไหมครับ ก็คงเป็นลักษณะพื้นที่ที่มีภาระผูกพันอยู่ตรงนี้ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้สปกก็ไม่สามารถเข้าดำเนินการได้อยู่แล้วนะครับ
สภาพโดยทั่วไปของพื้นที่อยู่ในบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองแวง ซึ่งปัจจุบันสภาพตื้นเขิน ขณะตรวจสอบพบร่องรอยการขุดตักดินโดยทั่วไป โดยพฤติการถือเป็นการกระทำผิดมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด
ครับเบื้องต้นที่ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดได้ ร่วมกันวินิจฉัยแล้วนะครับ เบื้องต้นก็น่าจะเป็นการลัก ทรัพย์ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าสงวน ที่มีการขออนุญาตใช้ประโยชน์ ก็เบื้องต้นก็จะให้มอบให้ทาง หัวหน้าหน่วยรปภน้ำโสมนะครับ ในฐานะเป็นหน่วยงานรับพื้นที่รับผิดชอบหลักนะครับ ในพื้นที่ก็จะเป็นคน ร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตค่าทำประโยชน์ ผู้รับอนุญาตค่าทำประโยชน์คือกรมกรมชลประทานมีหน้าที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการอนุญาต แล้วก็ การอนุญาตเนี่ยเป็นไปตามมาตรา สิบสาม ทวิเดิมนะครับแห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งในการอนุญาตกรมป่าไม้จะอนุญาต สามสิบ ปีนะครับแล้วก็กำหนดเงื่อนไขการอนุญาตประกอบไว้เงื่อนไขการอนุญาตประการหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่พบว่ามีการกระทำผิด กฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวกับการป่าไม้ผู้รับอนุญาตมีหน้าที่จะต้องแจ้งให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ป่าไม้แห่งท้องที่ทราบนะครับเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ทันทีแต่เนื่องจากว่าเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ได้รับอนุญาต มานานนะครับแล้วก็ก่อสร้างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใกล้จะหมดอายุด้วยซ้ำฉะนั้นเนี่ยกรมชลประทานก็อาจจะไม่ได้มีเจ้าที่มาประจำนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นผลว่าอาจจะไม่ทราบนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย การเข้าไปดำเนินการขุดดินตรงนี้ก็ทำให้เสียสิทธิ์นะครับเรื่องของผลประโยชน์ตามที่กรมชลประทานได้รับอนุญาตค่าทำประโยชน์ และในกรณีเป็นป่าสงวนป่าสงวนแห่งชาติก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับก็คือหน่วยงานป่าไม้ในพื้นที่จะต้องมาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่จะต้องตรวจสอบว่ามีการดำเนินการกระทำผิดกฎหมายบุกรุกนะครับขุดดินเนื้อที่เท่าไหร่ยังไงตรงไหนนะครับเพื่อที่จะนำส่งพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนพื้นที่เพื่อ หาผู้รับผิดชอบหรือผู้ดำเนินการมารับโทษตามกฎหมายต่อไปครับ
เมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาพร้อมกับทางปปช ภาคสี่นะครับที่ทางผู้ ร้องเรียนได้ไปยื่นหนังสือที่ปปชภาคสี่นะครับเมื่อวานก็ทางหน่วยงานผู้อำนวยการทางหลวง แขวงการทางหนองบัวลำพูก็เดินทางมาอยู่ณบริเวณนี้นะครับเราก็มีนักข่าวมาทำข่าวด้วยนะครับแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการปปชภาคสี่นะครับก็จะได้รวบรวมหลักฐานพยานเพื่อดำเนินการตรวจสอบนอกเหนือจากนั้นนะครับทางอำเภอเองก็ได้ทำหนังสือขอหลักฐานในการก่อสร้างทางจากแขวงการทาง หนองบัวลำพูว่าการดำเนินการในการ ในสัญญานะครับมีเงื่อนไขระบุไว้ว่าอย่างไรอะไร ในการดำเนินการก่อสร้างในครั้งนี้ครับ
ครับ